นะครับ Lady Fin Lady Fin
ยอดเยี่ยม Lady Fin ดี โอริโอ Yes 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 รวย
เย้
Lady Fin สุดยอด Lady Fin ยอดเยี่ยม Lady Fin ดี
ฝนตก ฝนตก ฟ้าผ่า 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 ฟ้า ฟ้า ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฝนตก ฝน
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม ท่าน MD ชื่อฮะแนะนำครับ
อ๋อสวัสดีครับผม อานุภาพคุณสวัสดิ์ครับเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัท Lady Fin หรือบริษัท Power Network Corporation ครับ
ครับก็เลดี้ฟินโคราชเนาะเดี๋ยววันนี้ผมในนามของสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชน แล้วก็ไทยทีวีนิวแล้วก็ทันข่าวทีวีนิวออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็เลยได้รับเกียรติจากท่านคุณ MD นะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของบริษัทที่เราส่งเสริมโครงการเพื่อสุขภาพแล้วก็ แสวงบุญท่องเที่ยว วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราได้มาเป็นครั้งแรกของ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หัวหินนะ
หัวหิน แล้วก็ที่นี่เป็นโรงแรมอะไรฮะ
โรงแรมซีพาย
ซีพาย
โรงแรมซีพาย
โอ้ชั้นหนึ่งเลยดิ
ในเครือดุสิตธานี ธานีครับเราก็
แล้วยังไงนึกยังไงถึงมาไกลขนาดนี้พาชาวโคราชเกือบ120กว่าท่าน มาท่องเที่ยวได้
คืออย่างนี้ครับ ทางบริษัทเนี่ย เราทำเป็นประจำอยู่แล้วว่าในรอบ1 ปีเนี่ย เราจะพาสมาชิกมาเที่ยวมาสัมมนาเชิงท่องเที่ยว แล้วก็สมาชิกก็โหวตเลือกอยากจะมาทะเลนะครับ ก็คือเราก็เลยเลือกที่หัวหิน แล้วได้ที่โรงแรมซีพายนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มสมาชิกจากสปปลาวมาด้วยประมาณ 50กว่าท่าน ทั้งหมด 120 คนครับ
สปปลาวมาเยอะนะ
ครับใช่ครับ
วันนี้ครับพี่น้องครับ เราเป็นโครงการของศูนย์สุขภาพ ในผลิตภัณฑ์ วัฒนกรรมของบริสุทธิ์ซึ่งท่านจะได้ดูในภาพประมวลที่ผมจะบรรยายที่หลังนะครับ วันนี้ก็เลยในฐานะ นายกสมาคมสื่อก็ได้รับเกียรติที่มาคุยมาเที่ยวมาพบปะกับผู้คนที่อยากจะมีความสุขในบั้นปลายชีวิต วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาที่หัวหิน แล้วก็ยังไม่ได้เห็นทะเลแต่เห็นนิดหน่อยว่าเราไปร้านอาหารอะไรครับ
ร้านอาหาร OX Seafood ครับอยู่ปากน้ำปราณี
โอ้ตัวเล็กซีฟู้ด โอ้
OX Seafood ก็
ใกล้ๆทะเลนะ
ใช่ครับใช่
คืนนี้
อยู่ห่างจากตรงนี้ไป8 กิโล
เราได้ไปนั่งทานอาหารแล้วก็ไปสัมผัสการร้องเพลงทำเพลงกัน แล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้ MD เราตื่นมาพร้อมกันเนี่ยโรงแรมเนี่ยชั้นหนึ่งแบบ5 ดาวเลยนะ
อันนี้ห้องอาหารนะ
แล้ววันนี้เราก็จะมีกิจกรรมเพื่อจะ แนะนำอะไรบ้างแล้วก็คืนนี้ก็จะมีนะกิจกรรมอะไรลองพูดให้พี่น้องได้รับทราบว่าเราท่องเที่ยวแบบไหนเรามาเที่ยวแล้วได้คุ้มค่ากับชีวิตไหมอันนี้ฮะ
อ๋อครับคือเราเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ย เราบูรณาการระหว่างของเรื่องของการท่องเที่ยวกับธุรกิจเนี่ยให้มันเป็นไปด้วยกันได้เพราะว่า ให้เขามีความสุขในระหว่างที่ทำธุรกิจกับเราด้วยเราก็ใช้การท่องเที่ยวนี้สำหรับวันนี้เนี่ยวันนี้จะมีการสัมมนาตั้งแต่9 โมงเช้านะครับถึงบ่าย 3แล้วช่วงท้ายก็จะเป็นการจัดเลี้ยงนะครับคือเนื้อหาการสัมมนาก็ทั่วๆไปในช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับแต่วันนี้ไฮไลท์คือว่า ช่วงบ่ายเนี่ย จะมีการเปิดโปรโมชั่นท่องเที่ยวใหม่สำหรับปี 66 ก็คือ ไปเราจะพาไปเที่ยวที่แชงกรีล่าตาลี่หลี่เจียงนะครับ แชงกรีล่าเนี่ย เป็นดินแดนในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกผมบอกเลยว่าทั่วโลกเพราะว่าอยู่บริเวณเทือกเขาหิมาลัยแชงกรีล่าเนี่ยอยู่ในเขตปกครองตนเองของทิเบต ซึ่งในอดีตเดินทางลำบากมากแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขาทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากคุนหมิงเนี่ยไปถึงทิเบตเลยก็ทำให้การเดินทางไปเที่ยวแชงกรีล่าตาลี่หลี่เจียงเนี่ยมันสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ทางสมาชิกเราบางท่านก็เป็นผู้สูงอายุก็เลยผมก็เลยมองเห็นว่า สะดวกสบายแล้วก็ ในถ้าท่านใดติดตามเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจะบอกเลยว่าแชงกรีล่าเนี่ยติดอันดับ top ของโลกเลยนะครับ
นี่โครงการต่อไป
เปิดโปรโมชั่นวันนี้ครับเปิด
โปรโมชั่นเหรอโอ
วัน้นี้
ท่านผู้ชมครับ
เปิดวันนี้
เราต้องเข้าใจความหมายนะครับวันนี้เรามาเที่ยวหัวหิน3 วัน
3 วัน 2 คืน
2 คืนฮะเพียงใช้จ่ายเพียง 3,000 กว่าบาท 3,900 ดูไม่ดูฮะมันเป็นราคาที่ไม่มีใครจัดนะครับแต่ณวันนี้ท่านบอส
แล้วก็จะมีสินค้าด้วย
MD นะครับอยากจะมีโครงการต่อที่มีการท่องเที่ยวที่ผู้ที่เคยติดตามของ Lady Fin เนี่ยมีการโครงการท่องเที่ยวต่อไปอันนี้นะฮะครับ
ใช่ครับ คือการท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้หลายอย่างครับก็คือว่าหนึ่งเขาลงทะเบียนเนี่ย 3,900 มา 3 วัน 2 คืน แล้วก็บริษัทก็มีของสมนาคุณ ของสมนาคุณเป็นสินค้าเนี่ยในราคา
แถมด้วยครับ
1,250 บาท
โอ้
แล้วก็มีความสุขครับหลายท่านก็ชอบ อันนี้เนี่ยท่านใดสนใจที่อยากจะ
ครับ
มาเข้าโปรแกรมท่องเที่ยวของบริษัทนะครับ
ครับ
ที่
สมาชิกฟรีว่างั้นเถอะมีโอกาสเข้ามา
ผมพูด นี่คือไปฟรีนะครับ
ฟรี
ที่ผมพูดเนี่ยที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้แชงกรีล่าต้าลี่หลีเจียงนี่คือไปฟรีนะครับไปฟรีก็คือว่าบริษัทเนี่ย คือในรอบ 9 ปีเนี่ยเราพาสมาชิกไปเที่ยวมาแล้ว 30 ประเทศ 30 ประเทศทั้งยุโรปเอเชีย ยุโรปนี่ไปมาหมดละแล้วก็เอเชียแต่มีแชงกรีล่าเนี่ยที่ยังไม่เคยไป <laughs> ก็เลยจะพาสมาชิกไปใช่ครับ
เป็นครั้งแรกเลยฮะ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ของเรดี้ฟินที่มี นโยบายในการส่งเสริมสุขภาพและการท่องเที่ยวแสวงบุญท่านติดตามนะครับว่าที่เราจัดเนี่ยเป็นแห่งแรกของเมืองโคราชเนี่ยเป็นคนโคราชนะบริษัทตั้งอยู่ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราได้มาสัมผัสหลายๆครั้งแล้วการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญซึ่งเราดูในคลิปต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าประมวลภาพในการที่จะให้รู้ว่าเขาจัดได้จริงๆและพาไปได้จริงๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแพงมากกับการที่ในชีวิตบั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยที่เก็บไว้เนี่ยไปเที่ยวกับ
ฟรีครับ
Lady Fin ได้ครับวันนี้ MD ก็ถือว่าเป็นการเคล็ดลับในการที่จะบอกต่อไปว่ามีการท่องเที่ยวต่อไปในคราวนี้วันนี้เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยว่า จะมีการสัมมนาความรู้บ้างสนุกสนานบ้างอันนี้ผมก็จะถ่ายคลิปให้สมาชิกได้ดูว่าบริษัทเป็นแห่งแรกบริษัทที่สร้างความมหัศจรรย์นี่คืออะไรเราไม่ใช่ประเภทบริษัทที่เป็นแชร์ลูกโซ่หรือบริษัทที่ทำให้ท่านมีผลกระทบนะครับอันนี้สุดยอดครับ
ได้ครับได้ อ๋อครับใช่ครับก็เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวท่านนายกจะถ่าย กิจกรรมวันนี้ทั้งวันให้นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันเลย
โอเคครับสวัสดีครับขอเพียงแค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายข้างนอกก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใคร มีใครอีกแล้ว ที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจ ไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยรักกันที่ฟินไหม ฝ่าลมพายุมากมาย ก็เดินมาไกลจนแทบหมดกำลัง ไม่เคยจะคาดคิด ว่าคนที่สิ้นคนค่า จะได้พบรักเช่นเธอ เปรียบเธอดังจุดหมายสุดท้ายก็รักเธอมา เมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใคร ไม่มีใครอีกแล้ว ที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอ ที่ให้ฉันหยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ อยากจะขอบคุณฟ้า ที่ให้เรารักกัน และให้ฉันได้พบเธอ หยุดตรงนี้ที่เลดี้ฟินนะจ๊ะ ไม่มีใครอีกแล้ว ที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอ ที่ให้เธอ หยุดตรงนี้ ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ
ตบมือได้นะครับตบมือได้นะ
จะหยุดทั้งใจ ไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ
การแสดงแต่ละชุดเป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งและส่วนหนึ่งเท่านั้นตามเวลาที่มีกรรมการจำกัดนะครับ
ที่รั กใจ
อันนี้เป็นมุกครับเป็นมุกเป็นมุก อย่าละสายตานะ
น้ำนะคะขอน้ำแก้วหนึ่งขอน้ำ
เดี๋ยวใครจะไม่เชื่อว่าน้ำที่เทไม่ใช่ของจริงอ้าวขอน้ำมาแก้วหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ที่เทไม่ใช่น้ำ <laughs> เอาแก้วไหนก็ได้ครับ เอามาเลย ส่งให้เลยครับส่งให้น้องดาราก็ได้ครับ
ให้ผู้ชมนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในการโชว์ครั้งนี้
เดี๋ยวจะบอกว่าน้ำปลอม
อ้าว
ตอนนี้กำลังเรียก ชอบอกชอบใจจะมีแบงค์พันเก่าๆเป็นรางวัลก็ยินดีรับนะครับ